สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการที่จะมีการอัปเดตนะครับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับวันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรไปติดตามชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับเหรียญเจ้าสัวทองคำที่ระลึก168ปีชาตการพิมพ์ใหญ่วัดกลางบางแก้วครับปี2559เนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับพระแก้วมรกตกรมสัมปทานมิตรนะครับปี2539เนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับรูปหล่อหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวเนื้อทองเหลืองมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญหล่อหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อช่วมวัดปากน้ำนะครับปี2467เนื้อทองเหลืองมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับพระประจำวันพฤหัสนะครับเจ้าคุณศรีสนนะครับวัดสุทัศน์ก่อนปี 2500 นะครับเนื้อทองเหลืองมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อเกิดวัดสัมพันธวงศ์นะครับปี 2472 เนื้อทองผสมมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับปิดตาเนื้อตะกั่วเจ้าคุณเท่านะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังพิมพ์ณหัวเข่าก่อนปี 2500 เนื้อตะกั่วมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อแพรรุ่นแรกวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับปี 2508 เนื้อทองเหลืองมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักร้อยครับ รายการต่อไปครับรูปหล่อหลวงพ่อเกลี้ยงนะครับวัดเฉลิมอาจเนื้อกระไหลทองมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักร้อยเช่นกันครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับรูปหล่อรุ่นเนื้อเกินนะครับหลวงพ่อทรงนะครับวัดสารดินพุทธคุณ 83นะครับเนื้อทองเหลืองมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักร้อยเช่นกันครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องที่ทางทีมงานของเราได้รวบรวมข้อมูลมาทำสถิตินะครับสรุปราคาที่มีการเช่าหาณปัจจุบันให้เพื่อนๆรับชมนะครับเหมือนเดิมใครอยากทราบพระอะไรหลวงพ่ออะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับจะมีทีมงานรวบรวมข้อมูลนะครับไปทำ research ข้อมูลมาให้เพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube พระเครื่อง3มิติของเราด้วยครับวันนี้ผมแอดมินแบงค์ต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ